สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการคณิตคิดได้ม่วนๆครับ วันนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอในเรื่องการสรุปเหตุผลในช่วงที่หนึ่งนะครับ นำเสนอโดยครูนอกราชการกับกระผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทผู้บรรยายให้ความรู้ครับ ยังเป็นชุดที่หนึ่งอยู่นะครับความรู้ความสามารถทั่วไปด้านคณิตศาสตร์ เป็นความรู้ที่วัดไหวพริบเชิงปฏิภาณนะครับในการเตรียมตัวสอบทั่วไป ยังเป็นตอนที่สี่นะครับการสรุปเหตุผลนะครับซึ่งเป็นช่วงที่หนึ่งการสรุปเหตุผลในรูปท่าแล้วนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลย การสรุปเหตุผลนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับการสรุปเหตุผลในรูปแบบถ้าแล้ว อีกแบบหนึ่งนะครับคือการสรุปเหตุผลในรูปแบบแผนภาพวงกลม สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในรูปแบบของการสรุปเหตุผลในรูปแบบถ้าแล้ว หลักการสรุปเหตุผลในรูปแบบถ้าแล้วนะครับ จะอยู่ในรูปของประโยคต่อไปนี้นะครับอย่างเช่นกำหนดให้ถ้าประโยคหนึ่งแล้วประโยคสองนะครับ ประโยคหนึ่งนี้ ขอเรียกว่าประโยคหน้าก็แล้วกันนะครับ ประโยคสองขอเรียกว่าประโยคหลังก็แล้วกันนะครับถ้าเขากำหนดประโยคหนึ่งแล้วประโยคสองหรือเขากำหนดมาว่าถ้าหน้าแล้วหลังนะครับการที่จะสรุปได้นั้นต้องเกิดประโยคหน้านะครับเกิดประโยคหน้าหรือประโยคหนึ่งนั่นเองถึงจะสรุปได้และจะสรุปว่าเกิดประโยคสองหรือบอกว่าเกิดหลังนั่นเอง อีกทีนึงนะครับรูปแบบที่เขากำหนดมาให้ถ้าอยู่ในรูปถ้าประโยคหนึ่งแล้วประโยคสองนั่นก็หมายความว่ามันอยู่ในรูปถ้าหน้าแล้วหลังก็ต้องเกิดประโยคหนึ่งนะครับถึงจะสรุปได้การเกิดประโยคหนึ่งก็คือเกิด ตัวหน้านั่นเองจึงสรุปได้จะสรุปว่ายังไงครับถ้าเกิดประโยคหนึ่งก็ต้องสรุปประโยคหลัง ก็คือประโยคที่สองนั่นเองนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะสรุปได้ก็คือถ้าเขากำหนดให้ในแถบสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับก็หมายความว่าถ้าเขากำหนดประโยคหนึ่งและประโยคสองหรือการที่เขากำหนดถ้าหน้าแล้วหลังมานั่นเองมันจะต้องไม่เกิดประโยคสองนะครับ การไม่เกิดประโยคสองจะสามารถสรุปได้บอกว่าไม่เกิดประโยคหนึ่งนั่นเอง ประโยคหลักประโยคสองก็คือหลังนั่นเองนะครับสรุปก็คือไม่เกิดหลังก็จะสรุปว่าไม่เกิดหน้านั่นเองนะครับนี่คือรูปแบบที่จะสรุปได้ถ้านอกจากนั้นก็ถือว่าสรุปไม่ได้นะครับการที่สรุปไม่ได้มีอะไรบ้างก็คือ ไม่เกิดประโยคหนึ่งนะครับการที่จะจะจะสรุปได้ต้องบอกว่าเกิดครับเกิดประโยคหนึ่งจึงจะสรุปได้เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าไม่เกิดประโยคหนึ่งก็สรุปไม่ได้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่สรุปไม่ได้ก็คือเกิดประโยคสองเกิดประโยคสองนี้ก็ถือว่าสรุปไม่ได้เพราะว่าต้องไม่เกิดประโยคสองครับจึงจะสรุปได้ นะครับ โอเคนะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนเรามาดูในตัวอย่างเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับพิจารณาข้อความถ้าสมศรีตั้งใจเรียนแล้วสมศรีจะสอบผ่าน พบว่าสมศรีสอบไม่ผ่านจะสรุปว่าอย่างไรจึงจะสมเหตุสมผลนะครับ แนวคิดนะครับ จาก รูปแบบที่เรารู้กันในกระดานที่แล้วนะครับการที่จะสรุปได้นั้นต้องเกิดหน้านะครับเกิดหน้าก็จะสรุปหลังทันทีถ้าบอกว่าไม่เกิดหน้าล่ะไม่เกิดหน้าก็ถือว่าสรุปไม่ได้ต้องเกิดนะครับเกิดหน้าแล้วจะสรุปหลัง อีกประโยคนึงที่จะต้องสรุปได้นะครับที่สรุปได้คือต้องไม่เกิดหลังครับไม่เกิดหลังนี้สรุปได้สรุปว่าไม่เกิดหน้านั่นเองแต่ถ้าบอกว่าเกิดหลังล่ะถ้าบอกว่าเกิดหลังก็ถือว่าสรุปไม่ได้นะครับลองมาดูในข้อความครับเป็นไงครับสมศรีตั้งใจเรียน นี่คือประโยคหน้า ก็คือประโยคหนึ่งนั่นเองประโยคหนึ่งนะครับประโยคแรกก็ถือว่าหน้า เพิ่มประโยคหน้าก็คือสมศรีตั้งใจเรียน อีกประโยคหนึ่งนะครับสมศรีจะสอบผ่านนี้อยู่ข้างหลังหลังคำว่าแล้วก็ถือว่าเป็นประโยคสองหรือประโยคหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นประโยคหลังก็คือสมศรีจะสอบผ่านนั่นเองไปดูในโจทย์ครับพบว่าสมศรีสอบไม่ผ่าน สมศรีสอบไม่ผ่านนี้สัมพันธ์อะไรครับ กับที่ให้มาสมศรีสอบไม่ผ่านก็สัมพันธ์กับตัวหลังคือแบบตรงกันข้ามพอหลังเขาบอกว่าสมศรีจะสอบผ่านทีนี้พบว่าสมศรีสอบไม่ผ่านก็คือตรงข้ามกับหลังคือไม่เกิดหลังนั่นเองเมื่อไม่เกิดหลังก็ต้องสรุปได้สรุปว่าอะไรครับไม่เกิดหน้าไม่เกิดหน้านะครับแต่หน้าบอกว่าอะไรครับสมศรีตั้งใจเรียนดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า สมศรีไม่ตั้งใจเรียนนั่นเองมีความสมเหตุสมผลนะครับ ชัดเจนนะครับ ในประโยคข้อที่หนึ่งถือว่าไม่เกิดหลังครับเพราะเขาบอกว่าสมศรีสอบไม่ผ่านหลังมันบอกว่าสมศรีจะสอบผ่านมันสมศรีสอบไม่ผ่านก็คือไม่เกิดหลังก็ต้องสรุปไม่เกิดหน้าหน้าคือสมศรีตั้งใจเรียนดังนั้นไม่หน้าก็คือสมศรีไม่ตั้งใจเรียน ถือว่าการสรุปมีความสมเหตุสมผลนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับพิจารณาข้อความ ถ้าดำไม่เป็นคนขยันวรรคดำจะยากจนประโยคอย่างนี้จะเห็นว่าไม่มีคำว่าแล้วก็คิดเสียว่ามีคำว่าถ้าแล้วเหมือนกันนะครับในประโยคถ้าแล้วขาดตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมีอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นในข้อสองนี้ถ้าแล้วขาดคำว่าแล้วก็ถือว่าเป็นถ้าแล้วบางทีถ้าแล้วอาจจะขาดถ้าก็ได้แต่ต้องมีแล้วเพราะฉะนั้นในประโยคที่สองนะครับถ้าดำไม่เป็นคนขยัน ดำจะยากจนก็เหมือนกันกับคำว่าถ้าดำไม่เป็นคนขยันแล้วดำจะยากจนนั่นเองนะครับ พบว่าดำไม่เป็นคนขยันจะสรุปว่าอย่างไรจึงจะสมเหตุสมผล จากแนวคิดนะครับ มาทบทวนกันอีกนะครับว่าประโยคแบบไหนถึงจะสรุปได้ต้องเกิดหน้าครับเกิดหน้าสรุปได้สรุปว่าต้องเกิดหลังแต่ถ้าบอกว่าไม่เกิดหน้าล่ะนั่นคือสรุปไม่ได้นี่คือวรรคแรกที่สรุปได้อีกวรรคหนึ่งที่จะต้องสรุปได้คือไม่เกิดหลังถ้าไม่เกิดหลังก็สรุปว่าไม่เกิดหน้าแต่ถ้าบอกว่าเกิดหลังล่ะครับก็ถือว่าสรุปไม่ได้ชัดเจนนะครับมันจะควบคู่กันไปอย่างนี้ทีนี้เรามาดูในโจทย์นะครับในประโยคที่หนึ่งนะครับดำไม่เป็นคนขยันก็ถือว่าเป็นประโยคหน้าครับตัวนี้เพราะประโยคหน้าก็คือดำไม่เป็นคนขยันนั่นเองต้องยกมาทั้งรุ่นนี้อย่างนี้นะครับจะตัดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับชัดเจนนะครับประโยคหนึ่งหรือคำว่าประโยคหน้าก็คือดำไม่เป็นคนขยัน ดูในโจทย์อีกครับดำจะยากจนอยู่ข้างหลังหรือประโยคที่สองก็เรียกว่าประโยคหลังนั่นเองเพราะประโยคหลังก็คือดำจะยากจนเพราะเรารู้หน้ารู้หลังแล้วนะครับไปดูโจทย์ให้มาบอกว่าอะไรครับดำไม่เป็นคนขยันสัมพันธ์กับอะไรครับที่ให้มา ดำไม่เป็นคนขยัน ก็ตรงตัวกับตัวหน้าเลยใช่ไหมครับสัมพันธ์กับตัวหน้าคือเป็นหน้านั่นเองพบว่าดำไม่เป็นคนขยันคือเกิดหน้าวันถ้าเกิดหน้าก็ต้องสรุปหลังทันทีหลังว่าไงครับหลังก็คือจะยากจนนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าดำจะยากจนมีความสมเหตุสมผลนะครับการที่สรุปได้ถือว่ามีความสมเหตุสมผลถ้าสรุปไม่ได้ก็ถือว่าไม่มีความสมเหตุสมผลนั่นเองนะครับ ครับมาพบกับข้อสามเลยนะครับพิจารณาข้อความถ้าสมพรเป็นคนรวยแล้วสมพรไม่ยากจนพบว่าสมพรไม่ยากจนจะสรุปว่าอย่างไรจึงจะสมเหตุสมผลนะครับ แนวคิดเหมือนเดิมเลยนะครับเรามาคุยกันก่อนนะครับการที่จะสรุปได้นั้นต้องเกิดหน้านะครับจะสรุปว่าเกิดหลังนั่นเองอีกข้อความหนึ่งนะครับการที่จะสรุปได้ต้องบอกว่าไม่เกิดหลังเราจึงจะสรุปได้ว่าไม่เกิดหน้านะครับ ดูในโจทย์นะครับประโยคที่หนึ่งหรือประโยคหน้าให้มาสมพรเป็นคนรวยเพราะฉะนั้นประโยคหน้าก็คือสมพรเป็นคนรวยนั่นเองครับประโยคที่สองหรือเราเรียกว่าประโยคหลังสมพรไม่ยากจนเพราะฉะนั้นเราก็ได้ประโยคหลังคือสมพรไม่ยากจนจากโจทย์พบว่าสมพรไม่ยากจนก็จะสัมพันธ์กันกับข้อความหลังเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็คือ สมพรไม่ยากจนดังนั้นการที่เกิดหลังก็แสดงว่าสรุปไม่ได้นั่นเองนะครับจะสรุปได้ต้องบอกว่าไม่เกิดหลังเพราะฉะนั้นสมพรไม่ยากจนก็คือเกิดหลังสรุปไม่ได้ ดังนั้นการสรุปไม่ได้ก็คือการสรุปนี้ไม่มีความสมเหตุสมผลนั่นเองครับ ครับ พบกับข้อที่สี่นะครับพิจารณาข้อความ วันนี้ฝนไม่ตกแล้ววันนี้แดดจะออก จะพบว่าข้อความนี้ไม่มีคำว่าถ้าแต่มีคำว่าแล้ว ก็คิดสิว่ามีคำว่าถ้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าวันนี้ฝนไม่ตกแล้ววันนี้แดดจะออกนั่นเองนะครับ พบว่าวันนี้ฝนตกจะสรุปว่าอย่างไรจึงจะสมเหตุสมผลนะครับ มาดูแนวคิดนะครับการที่จะสรุปได้นะครับต้องเกิดประโยคหน้าจึงจะสรุปได้และสรุปว่าเกิดหลังแต่ถ้าบอกว่าไม่เกิดประโยคหน้าก็ต้องสรุปว่าสรุปไม่ได้นั่นเองนะครับ อีกประโยคนึงที่สรุปได้นะครับคือต้องไม่เกิดหลังนะครับจึงจะสรุปได้ว่าไม่เกิดหน้าแต่ถ้าบอกว่าเกิดหลังล่ะครับก็สรุปว่าสรุปไม่ได้นั่นเองนะครับ ไปดูในโจทย์นะครับพบว่าประโยคที่หนึ่งหรือประโยคหน้าให้มาคือวันนี้ฝนไม่ตกนะครับเพราะฉะนั้นประโยคหน้า คือวันนี้ฝนไม่ตกนั่นเองครับ ประโยคที่สองหรือประโยคที่อยู่ด้านหลังบอกว่าวันนี้แดดจะออกดังนั้นประโยคหลังก็คือวันนี้แดดจะออกนั่นเองนะครับไปดูในโจทย์พบว่าวันนี้ฝนตกสัมพันธ์อะไรกับในโจทย์ครับก็จะสัมพันธ์กับประโยคแรกโดยสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้ามก็แสดงว่าไม่เกิดหน้านั่นเองนะครับ ไม่เกิดหน้าก็แสดงว่าสรุปไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าการที่จะสรุปได้ต้องเกิดหน้า เพราะโจทย์บอกว่าวันนี้ฝนตกก็จะเป็นประโยคที่ตรงกันข้ามกับวันนี้ฝนไม่ตกแสดงว่าไม่เกิดหน้าเมื่อไม่เกิดหน้าก็สรุปไม่ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นการสรุปไม่ได้ก็คือการสรุปไม่มีความสมเหตุสมผลในข้อที่สี่นี่เองนะครับ ครับ ที่ผ่านมานั้นเป็นการสรุปจะมีอยู่สี่ สี่รูปแบบนะครับคือสรุปได้กับสรุปไม่ได้เป็นยังไงชัดเจนแล้วคราวนี้เรามาหาประโยคที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ ประโยคที่มีความหมายเหมือนกันมีหลักการอย่างนี้นะครับประโยคที่มีความหมายเหมือนกันจะต้องสรุปได้เหมือนกันมีอะไรบ้างล่ะครับที่สรุปได้ก็อย่างที่ผ่านมาถ้าหน้าแล้วหลังนั่นเองนี่ถือว่าเกิดหน้าแล้วสรุปหลังนี่ถือว่าสรุปได้ดังนั้นมันจะมีความหมายเหมือนกันกับใครครับที่สรุปได้ มันก็จะต้องมีความหมายเหมือนกับคำว่าถ้าไม่เกิดหลังแล้วไม่เกิดหน้านั่นเองเห็นไหมครับสองประโยคนี้จะสรุปได้มันก็เลยมีความหมายเหมือนกันอีกทีนึงนะครับประโยคที่จะสรุปได้ก็คืออะไรครับถ้าหน้าแล้วหลังก็คือเกิดหน้าแล้วเกิดหลังนั่นเองนี่ถือว่าสรุปได้อีกประโยคนึงที่สรุปได้คือถ้าไม่หลังแล้วไม่หน้านั่นเองนะครับเพราะสองประโยคนี้ก็เลยมีความหมายเหมือนกัน ทีนี้อีกประโยคนึงที่มีความหมายเหมือนกันก็คือถ้าแล้วในแถวสีฟ้าแถวที่หนึ่งนะครับเปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือได้นะครับก็มีความหมายเหมือนกัน ถ้าประโยคถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นหรือประโยคหน้าจะเป็นตรงกันข้ามทันทีนะครับ และประโยคหลังก็จะคงที่อีกทีนึงนะครับถ้าเรามีประโยคถ้าหน้าแล้วหลังเราสามารถเปลี่ยนเป็นหรือได้โดยมียังมีความหมายเหมือนกันโดยที่ข้อความใหม่ประโยคข้างหน้าจะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามแต่ประโยคหลังนั้นยังคงที่ไปดูในตัวอย่างกันเลยนะครับจะได้เห็นชัดเจน หนึ่ง ถ้าสรยุทธ์ตั้งใจเรียนแล้วสรยุทธ์ซื่อสัตย์มีความหมายตรงกับข้อความใดอย่างนี้นะครับเพราะเราก็มาดูนะครับจากแนวความคิดมันก็อยู่ในรูปของถ้าหน้าแล้วหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าหน้าแล้วหลังจะ มีความหมายเหมือนกันกับใคร วรรคแรกจะมีความหมายเหมือนกับประโยคเดิมคือประโยคถ้าแล้วก็จะเป็นขัดแย้งกันนะครับคือถ้าไม่หลังแล้วไม่หน้านั่นเองเพียงแต่หยิบหลังขึ้นมาพูดก่อนแต่ต้องพูดแบบปฏิเสธแล้วตามด้วยประโยคหน้าที่เป็นปฏิเสธชัดเจนนะครับนี่คือการเปลี่ยนท่าแล้วเป็นท่าแล้วนะครับมันจะขัดแย้งกันแต่ขัดแย้งหลังก่อนแล้วขัดแย้งหน้านั่นเองทีนี้ถ้าหากเปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือประโยคข้างหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามแต่ประโยคหลังทำไมกันครับคงที่อ่ะเราไปดูในโจทย์เลยนะครับในประโยคข้างหน้าเขาให้มาแล้วสร สรยุทธ์ตั้งใจเรียนนี่คือเรียกว่าหน้านั่นเองนะครับกับอีกประโยคนึงสรยุทธ์ซื่อสัตย์นั่นคือประโยคหลังชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนเป็นประโยคแรกกันก่อนนะครับ คือถ้าหน้าแล้วหลังสมบูรณ์กันอะไรครับมีความหมายเหมือนกันครับความหมายคำว่าเหมือนกันตรงกับศัพท์ทางตรรกะนะครับก็คือสมมูลซึ่งเราจะเรียนในชั้นม สี่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหน้าแล้วหลังก็จะมีความหมายเหมือนกันกับ ถ้าไม่หลังแล้วไม่หน้านั่นเองแต่หลังบอกว่าอะไรครับสรยุทธ์ซื่อสัตย์งั้นไม่หลังคืออะไรครับ ไม่หลังก็คือสรยุทธ์ไม่ซื่อสัตย์นั่นเองแล้วไม่หน้าหน้าคืออะไรครับหน้าสรยุทธ์ตั้งใจเรียนมันไม่หน้าก็เป็นสรยุทธ์ไม่ตั้งใจเรียนแค่นี้เองครับนี่คือการสรุปถ้าแล้วเป็นถ้าแล้วอีกตัวหนึ่งครับการสรุปแบบเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนถ้าแล้วเป็นคำว่าหรือหรือหน้าต้องทำไมครับหน้าต้องเป็นตัวตรงกันข้าม ข้างหน้าให้มาแล้วคือสรยุทธ์ตั้งใจเรียนตรงกันข้ามกับหน้าคืออะไรครับไม่ ตั้งใจเรียนนั่นเองชัดเจนนะครับ ในประโยคโจทย์นะครับในประโยคข้อที่หนึ่งบอกว่าสรยุทธ์ตั้งใจเรียนนั่นคือหน้าเพราะไม่หน้าก็สรยุทธ์ไม่ตั้งใจเรียนหรือหลังคงที่หลังคงที่ยกมาเลยครับใครครับสรยุทธ์ซื่อสัตย์ โอเคนะครับนี่คือการเปลี่ยนประโยค ที่มีความหมายเหมือนกันได้สองแบบนะครับโอเคลองไปดูตัวต่อไป ในข้อที่สอง บุญมีเป็นพ่อค้าขายผัก แล้วเขาไม่ขายปลาก็มีความหมายเหมือนกับถ้านั่นเองนะครับถ้าบุญมีเป็นพ่อค้าขายผักแล้วเขาไม่ขายปลามีความหมายตรงกันกับข้อความใด แนวคิดนะครับเรามาทบทวนกันอีกทีนึงนะครับที่เขาบอกไว้ว่าถ้าหน้าแล้วหลังก็จะมีความหมายเหมือนกันกับใครครับถ้าไม่หลังแล้วไม่หน้านี่คือการเปลี่ยนท่าแล้วยังเป็นท่าแล้วนะครับอีกข้อความหนึ่งเปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือก็คือความหมายประโยคหน้าจะทำไมครับประโยคหน้าจะเป็นตรงกันข้ามแต่ประโยคหลังทำไมครับ คงที่ชัดเจนนะครับงั้นเรามาสรุปกันเลยนะครับ ว่าประโยคข้างหน้าโจทย์ให้มาแล้วคือใครครับบุญมีเป็นพ่อค้าขายผักนี่เรียกว่าหน้านะครับอีกข้อความหนึ่งคือเขาไม่ขายปลานี่คือข้อความหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปนะครับ จากประโยคท่าหน้าแล้วหลังเราก็ยังเปลี่ยนเป็นคำว่าท่าแล้วเหมือนเดิมแต่จะเป็นขัดแย้งหลังแล้วขัดแย้งหน้าหลังบอกว่าอะไรครับเขาไม่ขายปลาตรงข้ามกับไม่ขายปลาก็คืออะไรครับเขาขายปลานั่นเองแล้วขัดแย้งกันหน้าหน้าบอกว่าอะไรครับบุญมีเป็นพ่อค้าขายผักดังนั้นหลังหน้าไม่ไม่หน้าก็เป็นบุญมีไม่เป็นพ่อค้าขายผักชัดเจนนะครับขัดแย้งหลังแล้วขัดแย้งหน้า โอเคต่อไปเราจะมาเปลี่ยนประโยคท่าแล้วเป็นประโยคคำว่าหรือนะครับประโยคหน้าคืออะไรครับบุญมีเป็นพ่อค้าขายผักการเปลี่ยนเป็นหรือนั้นต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้ามประโยคหน้าครับคือบุญมีไม่เป็นพ่อค้าขายผักนั่นเองประโยคหลังทำไมครับคงที่ประโยคหลังในโจทย์บอกว่าอะไรครับเขาไม่ขายปลาก็จะคงที่ไว้อย่างนี้นะครับชัดเจนไหมครับนี่คือการเปลี่ยนประโยคจากประโยคท่าแล้วนะครับสามารถเปลี่ยนได้สองรูปแบบคือเปลี่ยนยังคงรูปท่าแล้วกับเปลี่ยนเป็นคำว่าหรือนั่นเองนะครับ ขอสรุปทีนึงนะครับถ้าหน้าแล้วหลังก็จะมีความหมายเหมือนกันกับไม่หลังแล้วไม่หน้ากับอีกประโยคนึงครับเปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือประโยคข้างหน้าจะเป็นตรงกันข้ามแต่ประโยคหลังจะคงที่ครับวันนี้ที่กล่าวมานะครับก็เป็นเรื่องการสรุปเหตุผลในแบบที่หนึ่งและก็ประโยคที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าสนใจความรู้ทางคณิตศาสตร์ใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปหรือว่าถ้าสนใจอยากจะฟังความรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องใดๆแล้วก็ติดตามทางช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ จะพิมพ์เฉพาะคำว่าคณิตคิดได้ม่วนๆหรือจะพิมพ์เรื่องตามหลังคำว่าม่วนๆก็ได้นะครับถ้าสนใจเรื่องอะไร ครับก็ฝากคำคมไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้น ครับสำหรับวันนี้รายการคณิตคิดได้ม่วนๆโดยผลงานครูนอกราชการนะครับสำหรับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทผู้บรรยายให้ความรู้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีลาไปก่อนนะครับ พบเจอกันใหม่นะครับในชุดที่หนึ่งตอนที่สี่ช่วงที่สองที่มีชื่อเรื่องว่าการสรุปเหตุผลในรูปแบบแผนภาพวงกลมครับ จะเป็นอย่างไรเข้มข้นขนาดไหนก็อย่าลืมติดตามรับฟังรับชมเลยนะครับสามารถกด ลวกดูได้ในท้ายคลิปต่อไปนี้นะครับ